แล้ว Play the Game gongza ครับผมไง mauga โคตรมันปรับใหม่แล้วเนี่ยมันจริง สวัสดีครับชาวเบอร์สเกมเมอร์ท่านหนึ่งผม gongza ครับวันนี้ในเกม Overwatch 2 ซีซั่นที่ 8 นะครับ กับฮีโร่แท้งตัวใหม่ mauga ครับ เข้าเซิร์ฟเรียบร้อยนะครับ กับ Battle Pass ต่างๆ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่า Battle Pass นี่คือเราก็รีวิวกันไปหมดแล้วนะครับ ก็ใครที่อยากดูรีวิวก็ไปดูกันได้เพราะน่าจะเหมือนกันหมดนะครับ ก็วันนี้ อย่างแรกเลยเราต้องลุยเลยครับ ต้องลุย mauga ก่อนสำหรับแท้งตัวใหม่ครับ ก็มีการปรับนู่นนี่นั่นเยอะมาก ลองไปดูกันได้นะครับ โอเคก่อนอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับ แบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ ก็เป็นหนึ่ง patch ที่มีการปรับนู่นนี่นั่นค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยก็มีศึกแห่งสัตว์ร้าย เล่น mauga มีกิจกรรมนี้ด้วยเดี๋ยวไว้เล่นกัน แล้วก็มีส่งร้านค้าครับรอบนี้มี skin ต่างๆ กลับมาขายแล้วก็ Battle Pass นะ โอเค ไปเล่น mauga ก่อนเลยครับอย่างแรกครับ อยากเล่นมาก <laughs> มาครับ โอ้โห เล่นซามัวด้วยว่ะ mauga เกมแรกของเรากันในวันนี้ครับ กับการเล่นในเซิร์ฟหลักนะครับ มาลองกันว่ามันจะโหดขนาดไหน เพราะว่าในส่วนของ mauga ก็มีการปรับหลายอย่างมากๆนะครับมาพูดกันก่อนเลยเผื่อใครอาจจะไม่ดูในส่วนของตอนที่ผมคลิปตอนเซิร์ฟ test นะ คลิปหลักนะครับ ไม่ใช่คลิปหลักเซิร์ฟหลักนะครับ ตอนนี้ก็มีการปรับหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นปืนนะครับเอาแค่คร่าวๆนะ กระสุนเยอะขึ้น นะครับ damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ fire rate ไออย่างเงี้ยน้อยลงนะครับ damage ยิงได้ไกลขึ้นนะครับกระสุนเยอะขึ้นแล้วก็movement speed ลดลงนะครับตอนเดิน overrun ก็ไม่สามารถโดน hack ได้นะครับ damage รับ เนี่ยตอนใช้เนี่ย damage ที่ลดรับลดลง 50% แล้วก็ในส่วนของ overdrive ก็เก็บเลือดคืนมา 70% จาก 60 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Berserker ได้รับเลือดตอนที่เป็นสีเขียวใช่ปะตอนที่แบบยิงติดคีเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็ถือว่า buff เยอะมากนะครับหลายคนบอกว่า patch ที่แล้วมันเก่งก็ไม่เก่งแล้วนะครับ patch แรกนี่คือ mauga เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะกากมากพูดตรง เป็นก้อนเนื้อเดินได้เลยก็ว่าได้นะ ซึ่ง patch นี้ก็ดีขึ้นเยอะนะ อ้าวแล้วอะไรเนี่ยเอาว่าไงเพื่อน เอาไปเลยละกันกระแทกหนึ่งที แล้วผมดูดไง แล้วเราดูดนะครับ โอเคสุดหมดแล้วไงแล้วเดินใส่เลยละกัน สุดหมดครับแป๊บนึงอันนึงแป๊บนึงสุดหมด อันนี้ไม่ยากนี่ไม่ยากเท่าไหร่นี่ไม่ยากเท่าไหร่กดไปก่อน นี่ครับพี่ชาย แล้วเรา boost เนี่ยเรา boost เพิ่มเลือดเรา boost เพิ่มเลือด ว่าไงครับว่าไงครับ เรากดค้างโอ้รู้สึกถึกขึ้นเยอะจริงถึกขึ้นเยอะจริง ถึกขึ้นเยอะจริงโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วกลับก่อนครับนี่กดใช้ได้เอาไว้เอาตัวรอดได้ครับเพราะว่ามันลดเลือดที่ได้รับ เฮ้ยลด damage ได้รับลดเลือดรับเลยวะ อะไรล่ะครับมาดิใครแรงกว่ากันนะ ใครแรงกว่ากันนะ ultimate มาอย่างไว กระแทกหนึ่งที ล้มไป ยิงวัดกันแล้วดูดเลยละกันนะฮะอยู่นี่แหละเพื่อนมาอยู่นี่แหละเพื่อนมา เขาบอมตายหมดครับ โอเค แล้วเราเดือดจัดๆว่าไงพี่ชายโหแต่ยิงไกลขึ้นอย่างนี้นี่คือ มีผลนะแค่ยิงไกลขึ้นนี่ก็มีผลแล้วนะ5 เมตรในเกมนี้ถือว่าเยอะนะ ยิงมาก่อนนะใครเอแม่นๆบอกเรายิงสบาย ยิงติดไฟด้วยติดคลีด้วยนะฮะ overdrive อ่ะเพื่อน overdrive เหมือนกันนะครับ ยิงมาครับแต่กระสุนเยอะมาก กระสุนเยอะมากโอ้ยมันโดดมันโดดมันโดด อะไรเพื่อนทำอะไรทำอะไรพี่ชายว่า ultimate mage ก็ mage มาดิ เอาแล้วเราติดอยู่ในโล่เดินไม่ได้ โอ้แต่มันจริง รู้สึกเลยว่าโอ้โหยิงมันมาก มองก้ามันเนี่ยตอนเนี้ย รู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่ เล่น หลายๆอย่างถึกขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดนะฮะคือเล่นแล้วรู้เลยว่ามันเก่งขึ้นนะครับเพราะว่าตอนที่เราเล่นใน patch ที่แล้วนี่คือแบบเราต้องรักษาชีวิตเยอะมากคือเดินลุยแบบโง่ๆไม่ได้อะพูดตรงๆแต่อันนี้คือเดินลุยแบบลุยเถอะนะ มันถึกขึ้นเยอะนะ ถ้าเรายิง Tracer เลยครับรออะไรอ่ะ กดค้างไปเลยครับ reload ก่อน reload ก่อน เราควรยิงกันนี่นะ ไปเพื่อน boost ให้เพื่อน boost เพื่อนมาดิ มาดิ มาดิ <laughs> เกมยิงอีสปอร์ต กระแทกหนึ่งที มันโยนแล้วมันโยนแล้วมันโยนแล้ว ลืมไปว่า overdrive ผมยังไม่มา ไม่ควรใช้นะ ultimate ใช้ได้แต่ว่าเฮ้ยจริงๆ ultimate เมื่อกี้เราใช้อะถ้าเราแบบรอนานกว่านี้นะเราใช้แบบ ตอนที่ศัตรูแบบตอนที่แบบ overtime อ่ะก็กักให้ศัตรูไม่เข้าได้นะ ใช่ไหม ก็ใช้อย่างนั้นได้นะ อะไรครับเราชิวๆอยู่แล้วเราเล่นสนุกๆครับฝึกเล่นก่อนเพราะว่ามันยังเล่นใน rank ไม่ได้อยู่แล้วนะเราเล่นก่อน โหอย่างเงี้ยชอบเลยของอร่อยของดี ชุบพละเพื่อน กระแทกหนึ่งทีกระแทกหนึ่งทีไปดิ ตายไปดิ ของอร่อยเลยอย่างเงี้ยเอาแล้ว เอา Overtime นะ เอา กระแทกหนึ่งที แล้วกดค้างมันเมดเหรอเมดได้เมดดิเมดสู้กัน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  แล้วเราไม่มีไอ้นี่เรายิงได้อยู่นะ แล้วมาโดดใส่กระแทกหนึ่งที เอาซับมันก่อน เอาซับมันก่อนแล้วเรา overdrive มา overdrive มาหมดหรือยัง โอ้โห ยิงไปเกือบหมื่น <laughs> โอ้โหยิงแค่4 นาทียิงไปเกือบหมื่น damage โคตรมัน ยิ่งเป็นด่านที่ต้องปะทะ คือเล่นสนุกมาก mauga เล่นสนุกมาก ยอมรับเลยนะครับชอบเลย น่าจะเป็นแท้งอีกหนึ่งตัวที่ผมว่าน่าเล่นขึ้นเยอะเพราะมันถึกขึ้นแล้วมันเก่งขึ้นแล้ว ดีมากดีมากมันควรจะเก่งแบบนี้แหละฮะ แต่ถามว่าเก่งจนแบบว่า เอาตัวรอดได้ขนาดนั้นไหมผมว่าไม่นะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องมี support คอย heal อยู่แล้วเพราะตัวมันใหญ่ฮะ เดี๋ยวเราเจอไอ้เนี่ย เจอไอ้นี่ก็ลำบากเหมือนกัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่นแหละ overdrive หรอเพื่อน รอก่อนรอก่อน โอ้ไม่ไหวไม่ไหว โอ้เจอตัวนี้ก็ลำบากอยู่นะ กดไปก่อนกดไปก่อน มันฮิวป้อมไงเข้าไงดี กระแทกหนึ่งที แล้วห้ามฮิวคู่อย่างนี้ชอบแล้วของอร่อย กระสุนหมดอีกบ้าเอ้ยกูอะไรไปละ ยิงมาก่อนนะ กระแทกหนึ่งทีกระแทกหนึ่งที ถอยไปเลยเพื่อนถอยไปเลยถอยไปเลย โอเคพยายามยิงให้ติดไฟก่อนนะ เขาว่ากันนะแล้วพาวดับเลยเหรอ พาวดับที่ของดีของอร่อยแล้วก็แทกหนึ่งที แทกหนึ่งที ไปไหนอะเพื่อน ริปเปอร์ไปไหนแล้ว โอเค ยิงติดไฟไปก่อนนะติดไฟแล้วต่อไปเลยครับต่อไปเลยทำไมเขายิงสองอันน่ะ จริงๆไม่ควรยิงสองอันนะระยะนี้ยิงอันเดียวครับแรงกว่าเยอะฮะ เปลืองกระสุนด้วยสองอันน่ะ มาดิ เกือบได้เอาแล้วเพื่อนเราโดนขัง เราก็บูทให้เพื่อนเราดิครับเรารออะไรล่ะฮะกระแทกหนึ่งที โอ้น่าตายหมูเจอทั้ง Reaper เจอทั้งไอ้นี่โทษทีครับอันนาบอกลึกไปหน่อยครับพี่ชาย ห้ามฮิวได้โดดใส่ Reaper มา Sleep Dart แต่ ultimate เนี่ยต้องฝึกใช้นะต้องฝึกใช้มากๆส่วนการเล่นก็พยายามคลิกซ้ายครับคลิกซ้ายก่อนคลิกซ้ายให้ติดไฟก่อน เนี่ยติดไฟก่อนแล้วก็อะไรอะไรก็สบายขึ้นครับ นอกจากคุณจะแม่นจริงก็อีกเรื่องนึงนะ เนี่ยคลิกซ้ายมันติดไฟก่อนกระสุนเยอะกระสุนเยอะกว่าจะหมดนี่บอกเลยว่ายากนะ แทงหนึ่งที ดูดดึงมา แล้วผมดึงไว้เอา อ๋อมันวิ่งออกได้ใช่ไหมอ๋อโอเค 14,000 ตัวปั๊ม damage e-sport เล่นแบบใจเย็นไว้นะเนี่ยพยายามยิงต่อๆไปก่อนนะครับคลิกซ้ายให้ได้ก่อนคลิกขวาค่อยตามมา คลิกซ้ายก่อนเนี่ยยิงมาแล้วก็คลิกขวาตามครับจะได้เพิ่มเลือดด้วยฮะ ก็ consume you ไปแล้วแล้วก็ฮะเราก็ consume you ไปไหนอะ เพื่อนเอาหยุดหยุดหยุดมีคนหยุดมีคนหยุดแล้วผมกดค้างนะอย่างงี้ ตาย ได้เพื่อน หมดครับ Ultimate Charging รอบต่อไปไม่ Ultimate ละโอ้ทางผมทีมคิวอ่ะ เพื่อดักรอ ผมกดค้างไป มาดิเลือดผมก็เพิ่มอ่ะมาดิ น่าจะเข้าไปได้เพื่อนมากระแทกหนึ่งที มันยิงผมเอาโอ้ยบ้าเอ้ยมันดูดผมมาดิ พอดูดแล้วมันฮิวไม่ได้นะครับเราอยู่ข้างใน นี่คือเป็นข้อดีของ ulti เมากานะครับ แล้ว clearing the area แล้วพวกเราก็เล่น Reaper กันนะเพิ่งเห็น <laughs> เออใช่ดิพวกเราเล่น Reaper ดิ โอเค โม Reaper นี้ก็แก้ทางลำบากอยู่อะนะไม่ได้แก้ง่ายๆเหมือนตอนแรกแล้วตอนแรกจะแก้ง่ายมากนะเพราะว่า มันค่อนข้างจะเปราะบางเอ้า สวัสดีครับ ไปไหนอะ แทงหนึ่งที ไม่น่าเข้าแล้วล่ะเรียบร้อย โคตรมัน เกมแรกยัง 16,000นะฮะ เดือดเดือดมาก เมาก้าเดือดมาก โหสุดยอด เฮดเกมครับเป็นช็อตไหนเอ่ย เพื่อนเราด้วยนะ ตอนไหนวะ อ๋ออ้อมยิงหลัง เนี่ยเลือดเขาเหลือน้อยหมดแล้วฮะ ข้างหน้าผมจัดการเองข้างหลังเพื่อนจัดการให้นะครับ สุดยอดเลิกกันเป็นทีมครับทุกคน มาลุยกันต่อนะครับแล้วเปิดคือเข้ามาคืออย่างนี้เลยเหรอแปลว่าแท้งเพื่อนเราออกเหรอ เอาแท้งเพื่อนเราออกเหรอ อะไรวะ สวัสดีครับ เราโดนห้ามฮิวดิ ห้ามฮิวนี่ผมถอยฮะ อู้เขาเดินใส่อย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยเกินไป เมื่อกี้เพื่อนเราฮิวไม่ทันด้วยแหละถ้ามีเพื่อนเราฮิวทันน่าจะตายนะ <laughs> ผมเข้ามาก็ทำเป็นพันแล้ว โอเคไปฮะ นี่คือเข้ามาแบบอยู่ดีก็เข้ามาเลยนะไม่ให้แบบ set up ไปพร้อมกับทีมนะเข้าแบบเอ้าอยู่ดีก็เข้าเลยเหรอโอเค มาฮะ ยิงไปครับยิงไปยิงไป แทงหนึ่งที มาดิ วัดป่ะเพื่อนใครแรงกว่ากัน ใครแรงกว่ากันไม่ว่าใครแรงกว่ากันไม่ว่า กระแทกหนึ่งที ใครแรงกว่ากันไม่ว่าหรอกแต่อย่าไอ้นี่ได้ไหม มันเมดแล้ววะ ผมก็มีเมดแต่ทำอะไรไม่ได้แต่ก็คงซูมยูไปได้ไปหนึ่ง โอเค เพื่อริปเปอร์ต้องยิงอ่ะ เฟสเดอะซันไรไปแล้วครับแคปติดซัน ฝั่งหนูมีตัวยิงไกล ยิงไกลที่ต่อเนื่องกว่าครับฝั่งเราจะไม่ต่อเนื่องขนาดนั้น มาเลยครับ มาเลยครับ โอเค เมดมาแล้ว ที่สุดในรัฐนี่โอเคนะ ถ้าได้ใช้อ่ะนะ แต่แทงไปหนึ่งที อ้าว อุ้ย ลืมใช้ E ครับ <laughs> ต้องใช้ E นะ E เป็น skill ต้องใช้ครับ Overdrive เนี่ย ต้องปรับตัวต้องปรับตัวนะครับต้องรู้ว่ามันใช้ skill อะไรบ้างคือต้องบอกก่อนว่านี่มันเป็นเกมแรกที่ผมเล่นด้วยแหละเราก็ต้องแบบอาจจะยังงง skill อยู่บ้างครับแต่ก็พอเข้าใจอยู่ skill E นี่คือเอาไว้ใช้เอาตัวรอดได้ดีมากครับ วอเตอร์ ultimate นะ เคสไฟเนี่ย นะฮะ ตอดนะตอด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  โหเพื่อเรากดไอ้นี่อย่างเดียวเลยเหรอ เอสเอ็นนาวมาแล้ว อ้าวหิวหิว มีคนหิววะดิครับ ชุบป่ะเพื่อน แล้วหน่อยไหม กดหน้าไปครับ เราก็หิวเกินไปอย่างนี้เราหิวเกินไปถอยก่อน ชุบแล้วมันชุบแล้วริปเปอร์เราเอาต่อ แล้วสวยอยู่ว่ะ มาดิ ผมระยะไกลผมคลิกขวา ทีเดียวพอครับอย่าคลิกซ้าย เปลืองกระสุนแต่มันก็สนุกอยู่นะ อย่างเงี้ยระยะนี้กดค้างเลยครับ พี่ชายว่าไง ไม่เอาไม่เอาไม่เอา กระแทกหนึ่งที มันเมดแล้วมันเมดแล้ว สู้เลยครับสู้เลยครับแล้วเมดไปดิค้างกันไปเลย ยิงวัดกันไปดิ โอ้แล้วไม่ไหวมากนี้อันนี้ไม่ไหว <laughs> นี่ไม่ไหวสองตัว damage แรงๆฮะ ท็อปยอนด้วยดิท็อปยอนก็แรงครับ เพื่อยิงวัดแล้วเพื่อเรายิงได้ด้วยว่ะ โอเค ฮันโซน่าจะตายพุทโซได้ว่ะไม่น่าเชื่อ คือเมื่อกี้ผมเห็นท็อปยอนเดินใส่ไงเลยคิดว่าน่าตาย ไปครับ กระแทกหนึ่งที มาดิครับ ระยะนี้ผมสู้ได้มาอุ๊ย เมทหายไปเลย Clearing the area แล้วผมกดค้างไอ้นี่ไปเลยครับมาดิครับเพื่อน กระแทกหนึ่งที ไปไหนล่ะชุบอ่ะชุบอ่ะไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้วโอเค เดือดอยู่เดือดอยู่เดือดอยู่ คือความมันนี่บอกเลยว่า มันความมันเต็มร้อยมากครับเราก็ <laughs> มีคนถามว่ากล้องซ่ายูทูบเบอร์ yes yes อ่านตรงข้ามเหรอ แกนมาร์ทเลยนะ Hi Hi ครับ สวัสดีครับได้เลยครับ มาคุณอยู่กับ gongza นะครับมา <laughs> ไปครับลุยกันต่อครับกับเมากาครับ เจอก็ทักทายกันได้นะครับผมพูดคุยได้อยู่แล้วครับชิวๆแต่ถ้าแรงอย่าทักครับแต่แทงทักไม่ได้เลยทักแล้วเดี๋ยวขึ้น <laughs> เราเล่นนะชิวๆชิวๆ โอ้เพื่อเราเอาสุดอยู่เพื่อเราสุดแล้วกดค้างนะครับอย่างนี้ กระแทกหนึ่งที ถามว่าไง เขาเรียกว่าจะตีงูตีให้ตายนี่ฟาดหนึ่งทีสวยมากครับผม แต่ overrun ของเมาก้านี่ถือว่าค่อนข้างไกลนะ วิ่งไกลมากพอๆกับชาร์จของเราอาจจะไม่เท่าหรอกแต่ถามว่าไกลไหมไกล ต้องบอกงี้แล้วกันเอาโซเจอร์เอา มาเดี๋ยวครับดูแล้วผมดูดไงแล้วดูดสู้ไง ดูดสู้ไง ฮะการท้าทายสมบูรณ์ใจเต้นใจเต้นอะไรวะ ใจเต้นอะไรไม่รู้ มันทำมาคืออะไรอ่ะอธิบายให้ฟังหน่อยนะนวล <laughs> น่าจะเป็นเหมือนแบบยิงวัดอะไรอย่างงี้ป่ะทำ damage อะไรอย่างงี้ป่ะน่าจะทรงๆนั้นนะ ไปครับเนี่ยค่อนข้างไกลนะดูดิถึงนี่เลย โอ้ตายแล้วครับเมื่อกี้โดนห้ามฮิวไป โดนห้ามฮิวก็เหมือนเดิมครับยังไงก็ตายไม่ต้องคิดเยอะ ส่วนมองก้าก็ไกลมากก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะ ไกลแบบ ระยะหนึ่งอ่ะคือมันจะยิงต่อได้แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบว่า ทำให้แบบ ชนะแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเอาไปไม่ได้ครับ ค่อยๆตอดมากกว่า นอกจากตัวนั้นจะไม่โดนฮิวอะอะไรอย่างเงี้ยก็พอสู้ได้อยู่เพราะเลือดเราเยอะกว่าครับ หลับ อันติเมทแล้วฝั่งนู้น ไม่น่า แต่ระยะนี้ก็ยิงมาก่อน ติดไฟไหม้ฮะติดไฟไหม้ สวัสดีครับ แท่งหนึ่งที อ้าว ตาโคติเมตเหรอ โอ้โหเราจะตายกันไหมเดี๋ยวนี้ ดิสู้แล้วยิงสู้ไปดิครับ ยิงสู้ครับมา เมดเยอะเหมือนกันแล้วฟารา อ้าวอะไรวะเนี่ย โอเค เรียกว่าพอแบบ ultimate ใส่ก็เดือดอยู่นะ Transcendence นี่คือแบบโอ้โหฮิวกันไม่หยุดนะเลือดก็ไม่ลด น่าจบแล้วครับ คิดว่า กระแทกหนึ่งทีบุ้มเรียบร้อย <laughs> GG ครับ GG ครับสนุกสนานครับเพลินๆกันไปนะครับกับในส่วนของเมาก้าครับเล่นมันจริงนะครับยอมรับเลยเมาก้าเล่นมันมาก แล้ว play the game gongza ครับผมไงเมาก้าโคตรมันปรับใหม่แล้วเนี่ยมันจริง นี่ช็อตนี้เลยฮะดู damage ที่ขึ้นนี่ครับ คือมาแล้วไม่รู้ทำอะไรดีวิ่งชนวิ่งยิงอะไรวะได้แล้วเหรอโอเค <laughs> สุดยอดสุดยอดครับดูเดือดดูเดือดดูเดือดนะครับผม โอเคผมก็จบไปแล้วครับกับเมาก้าครับอีกหนึ่งตัวที่เล่นมันมากๆนะครับก็บอกเลยว่ายิงเดือดมากนะครับบอกเลยว่ามาลองเล่นกันดูเป็นแท่งหนึ่งตัวที่ผมปรับมาเก่งละนะครับโอเคมาในการเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้ไว้เห็นครับ สวัสดีครับ เดือดจริงเดือดจริงยิงมันมาก